ประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์ บุญศล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยขอบพระคุณ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นอย่างสูงที่สามารถที่ จะให้นโยบายแก่โรงเรียนขยายโอกาสนะคะ แล้วก็ ดิฉันเห็นตัวเลขในเรื่องของการศึกษาเรียนต่อโดยเฉพาะคนที่จบม.3 130,000 กว่าคนเนี่ยนะคะ 140,000 กว่าคนแล้วเรียนต่อ 130,000 กว่าคนตามข้อมูลของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งข้อมูลนี้น้อยมากที่จะอยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ก็เลย ในการเรียนต่อที่สูงขึ้นแต่ในการบริหารจัดการในโรงเรียนขยายโอกาสนั้นเป็นปัญหาที่ซ้ำซ้อน ที่ ดิฉันไปเจอในกรณีหลายกรณีด้วยกัน แล้วครูมาตามที่บ้านเนี่ยก็บอกว่าทำไมถึงต้องมาตามที่บ้านเขาก็บอกว่าจนซ้ำซ้อนเนี่ยความจนนี่ก็ซ้ำซ้อนขนาดนั้นเหรอคะถ้าจนแล้วจนอีกจนแล้วจนเล่าจนไม่มีอะไรจะจนนี่เรียกว่าจนซ้ำซ้อนลักษณะเช่นนี้มักจะไปจบม.3 ขยายโอกาสแล้วมักจะไม่เรียนต่อค่ะ ซึ่ง การศึกษาภาคบังคับให้จบม.3 ดิฉันไม่เห็นด้วยเลยค่ะเด็กจะต้องอยู่ในที่โรงเรียนสีขาวปลอดภัยที่สุด ต้องบอกว่าปลอดภัยที่สุดนั้นควรจะอายุถึง18ปี ควรจะมีนโยบายอะไรที่ทำให้ผู้ปกครองจะต้องส่งลูกเรียนจนถึงอายุ18ปีไม่ว่าจะเป็นการฝึกอาชีพ โรงเรียนขยายโอกาสนั้น ส่วนมากแล้วจะให้ฝึกทักษะอาชีพ ควรจะ ดิฉันเห็นว่าในฐานะที่ดิฉันเป็นครูมา30กว่าปีเนี่ยนะคะ ดิฉันเห็นว่า คนที่เขาเรียนเก่งในโรงเรียนขยายโอกาสเป็นอัจฉริยะเป็นช้างไพรมักจะเกิดในป่าเนี่ยค่ะช้างเผือกเนี่ย ก็เยอะ ฉะนั้นนี่ไปให้เขาฝึกอาชีพซึ่งเขาจะเป็นวิศวกรคนที่โด่งดังที่สุดออกแบบสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็เป็นไปได้ฉะนั้นนี่ควรคัดเลือก หรือไม่อย่างไรว่าวิชาการที่คนเก่งๆเนี่ยก็ ให้ผู้ปกครองสนับสนุนไปโรงเรียนที่มีวิชาการเก่งๆเพื่อที่เขาจะเป็นมันสมองของประเทศต่อไปนั่นคือ โรงเรียนขยายโอกาสนะคะ ชื่อนี้ ควรให้โอกาสกับเด็กไกลปืนเที่ยง ทุกคน เพราะว่าที่เขาเรียนโรงเรียนขยายโอกาสในหมู่บ้าน หมายความว่าเขาไม่มีแม้แต่ค่ารถจะไปโรงเรียนประจำตำบล ไม่ต้องบอกว่าโรงเรียนประจำอำเภอนะ แล้ว เรื่องอาหารกลางวันด้วยค่ะท่านประธานที่เคารพคะดิฉันเรียนให้ท่านประธานทราบว่า ม.1 ม.2 ม.3 บางโรงเรียนไม่ได้ รับประทานอาหารกลางวัน เพราะว่า อาหารกลางวันนั้นจะถึงป.6 แต่บางโรงเรียนบริหารจัดการให้ได้รับประทานอาหารกลางวันร่วมกันทั้งหมดได้ แล้วที่ไม่ได้รับประทานอาหารกลางวันทำยังไงคะ กลับไป จ้ำปลาแดกที่บ้าน ถ้าเป็นอีสานนะฮะ บางคนพอจ้ำเสร็จแล้วเสียงออดโรงเรียนดังขึ้นจะบ่ายโมงเดินกลับมาโรงเรียนมาไหมไม่มาค่ะเพราะทำไมพ่อแม่ให้ไปเลี้ยงควาย เนี่ย มันจะต้องมีมาตรการช่วยเหลือ อธิบายให้ผู้ปกครองรับทราบ ซึ่งครู ทั้ง ประเทศนี้กว่า 700,000 คนเลยทีเดียว ลองเอานักเรียนทั้งหมดมาผูกสิคะมัน1 ต่อ 20ไหม เนี่ยค่ะมันจะต้องให้ทรัพยากรบุคคลเหล่านี้ทรัพยากรของประเทศชาติทรัพยากร บุคคลต้องมีคุณภาพจากการช่วยเหลือเกื้อกูลและทำความเข้าใจกับ โรงเรียนขยายโอกาส เรือจ้าง ด้วยจิตวิญญาณ ทำได้ทั้งนั้น ดิฉันเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านประธานที่เคารพค่ะว่าเรือจ้าง ด้วยจิตวิญญาณนั้น ทำได้ ทั้งนั้นนั่นคือทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพของประเทศไทยต้องใส่ใจทุกรายละเอียดเขายากจนก็ตาม หรือจะปล่อยคนที่เสือกเกิดมาจนให้จนซ้ำซ้อนอยู่อย่างนั้นไม่ได้นะคะดิฉันถามคำถามที่สองค่ะกระทรวงศึกษาธิการมีมาตรการแก้ไขปัญหาของโรงเรียนขยายโอกาสให้นักเรียนได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นหรือไม่อย่างไรขอ ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะขอบพระคุณค่ะ